สวัสดีค่ะ วันนี้ได้หอยตลับมา ในตลาด โลละ40 บาท จะมาผัดฉ่าหอยตลับจ้ะ ก็มีตำพริก กระเทียม ข่าตะไคร้ ตำหยาบๆ แล้วก็มีพริกไทยอ่อน ใบมะกรูด กระชายซอย พริกชี้ฟ้าเขียวแดง แล้วก็เครื่องปรุงก็มี รสดีน้ำตาลนิดนึง ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ไม่ต้องใส่น้ำปลาเพราะว่า พวกซอสอะไรที่เป็นซอสเนี่ยมันเค็มอยู่แล้ว มาดูกันเลยจ้า มาผัดกันเลยจ้า ตั้งกระทะให้กระทะร้อนใส่น้ำมันลงไปเลยจ้ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่พริกลงไปเลยจ้ะ พอพริกหอมแล้วก็ใส่หอยลงไปเลย หอยตลับแช่น้ำไว้แล้วอ้าแล้ว มันคายทรายออกมาแล้ว แช่น้ำเปล่าเรานี่แหละน้ำประปา หอยเริ่มอ้าแล้วนะคะ ตัวสวยน่ากินดูสิตัวอ้วนๆ ไม่มีทรายเลยเพราะว่า แช่น้ำประปาไว้มันคายทรายหมดแล้ว หอยอ้าแล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ รสดีน้ำตาลทรายใส่ลงไป ซอสน้ำมันหอย ซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวใส่ลงไปไม่ต้องใส่น้ำปลานะจ๊ะ ชิมรสชาติเลย เห็นไหมพอดีเลย หวานน้ำหอยมาก ตามด้วยกระชาย ซอย พริกชี้ฟ้าเขียวแดงใส่ลงไปเลย พริกไทยอ่อนโยนลงไปเลยจ้ะ สุกแล้วนะคะ ตามด้วยใบโหระพากับใบมะกรูดใส่ลงไปเลยจ้า โอเคนะจ๊ะ แค่นี้แหละจ้า ตักกินได้เลยจ้ะ โอเคค่ะ หอยตลับผัดฉ่า เสร็จแล้วนะคะ มากินด้วยกันเลยจ้า ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเคียร์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย นี่หอยตัวใหญ่ๆเลย